วิธีการตรวจสอบว่า เราติดตั้งแอปที่เสียเงินหรือไม่ หรือสมัครแอปไว้ต่างๆ มาดูกันเลยครับว่าจะวิธีการเช็คตรวจสอบยังไง ก่อนอื่นเพื่อนๆก็เข้าไปที่ Play Store ครับ ในกรณีที่ใช้โทรศัพท์รุ่น Android แตะไปที่ Play Store ครับ เมื่อแตะไปที่ Play Store แล้วครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ก็จะเป็นรูปหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็แตะไปที่รูปรูปภาพของเราโปรไฟล์ของเราครับ มุมขวาบน เมื่อแตะเข้าไปแล้วก็สู่หน้านี้ครับ เราก็เลื่อนมาดูที่การชำระเงินและการสมัครใช้บริการ การชำระเงินและการสมัครใช้บริการครับ แตะเข้าไปดูครับ แล้วก็มาเลือกคำว่าการสมัครใช้บริการ การสมัครใช้บริการ แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ จะขึ้นปรากฏประมาณนี้ครับ สำรวจการสมัครรับข้อมูล คุณสามารถสมัครรับข้อมูลในแอปและเกมโปรด แล้วจัดการแอปและเกมเหล่านั้นใน Google Play นี่ครับ ถ้าใครขึ้นหน้าต่างหน้าต่างประมาณนี้ครับ ก็แสดงว่าเราไม่ได้สมัครแอปที่เสียเงินหรือว่าสมัครแอปต่างๆไว้นะครับ ถ้ามีหน้าต่างมีแอปต่างๆขึ้นมาหลายๆแอปก็แสดงว่าเราได้สมัครแอปนั้นไว้แล้ว จะเป็นการสมัครแบบทดลองใช้ฟรี หรือสมัครรายเดือน รายปีก็ว่ากันไปครับ นี่แหละครับเป็นวิธีการตรวจสอบ ว่าเราสมัครแอปทดลองใช้ฟรี หรือแอปรายเดือน หรือไม่ได้ตั้งใจสมัคร ก็ดูที่อย่างนี้แหละครับ เข้าไปที่ย้อนกลับครับ เข้าไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่โลโก้มุมขวาบนโปรไฟล์ของเราครับ จากนั้นก็แตะไปที่คำว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการครับ แตะเข้าไป แล้วก็เลือกมาที่การสมัครใช้บริการ แตะเข้าไปครับ นี่แหละครับเป็นวิธีการตรวจเช็คว่าเราได้สมัครแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ทดลองใช้ฟรีหรือเสียเงินครับ ถ้าเสียเงินเราก็สามารถยกเลิกได้นะครับ แต่วิธีการยกเลิกยังไงเราจะสอนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องณสารพัดคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชม และสวัสดีครับ